สวัสดียามเช้าครับทุกคน เมื่อคืนก็ฝนตกหนักเลยครับ เมื่อเช้าครับ ประมาณตี 4 หลายคนก็คงนอนหลับเย็นสบายครับ แต่สำหรับคนทำงานก็เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นยังไงครับ ไปกันครับ เราก็ขี่รถออกมาจากซอยบ้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ เรากลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ น้ำท่วมซอย <laughs> ลุยน้ำขายของแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ตกหนักทีไรก็ตกน้ำท่วมทุกทีครับซอยนี้ น้ำท่วมเยอะเลย นี่ครับ น้ำท่วมเยอะเลยครับ ซอยนี้ต่ำมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่นานครับ เดี๋ยวก็ลดครับ ซอยออกจากบ้านก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ท่วมไหม ท่วมเหมือนกันครับ นู่นครับ แต่ก็เริ่มลดแล้วครับ ออกมาข้างนอกก็ไม่ท่วมแล้วครับ เพราะว่าตรงนั้นมันต่ำมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีตกปรอยๆอยู่ครับ ออกมาข้างนอกไม่มีท่วมแล้ว นี่แหละครับ คนทำงานตอนเช้าก็จะประมาณนี้ครับ ฝนตกก็ต้องไปครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่าถนนลื่นครับ เป็นไงกันบ้างครับ ซอยแถวบ้านผม ก็น้ำท่วมประมาณนี้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้เดินทางไกลครับ ไปพรานนกซอยสุดสาครฝั่งธนเลยครับ ไปละครับ